ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ข้าพระพุทธเจ้า พลโทวรวุฒิ วุฒิสิริ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก พร้อมด้วยกำลังพลและครอบครัว ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ และความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินตลอดมา พระราชกรณียกิจทั้งปวง จากการทรงงาน ในการเสด็จพระราชดำเนินทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ได้นำไปสู่แนวพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร โครงการพระราชดำริน้อยใหญ่ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ผลิดอกออกผล สร้างความผาสุกร่มเย็น แก่ปวงประสงค์นิกรจวบจนปัจจุบัน พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และน้ำพระราชหฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตา ที่ทรงมีต่อปวงประชา ประดุจดังแม่ของแผ่นดิน ซึ่งจักจารึกแนบแน่นอยู่ในใจ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกรสืบไป ในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาล และดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำฤทธิ์ดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประสงค์นิกรชาวไทยตราบจิรัฐิติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ